จริงๆแล้วก็บอกพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้กังวลทั้งสองคดีนั่นแหละทั้งคดีล้มล้างการปกครองคดีหุ้นไอทีวี แล้วก็มั่นใจการชี้แจงทั้งหมดมีความชัดเจนและมีความหนักแน่นในข้อเท็จจริงทั้งหมดนะตามข้อกฎหมายอันนี้ก็คือการเมืองที่กำลังพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งที่หลายคนจะจับตามองนะฮะอ่ะเบรกกันสักครู่จะกลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่ฮะ
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เคลียร์ Generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ Generation ใหม่
ฟันโอหกชิ้นกลับมาแล้ว ฟินกันได้เหมือนเดิม feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
หกชิ้น
งานใหญ่โดนใจโดนงบ รักแต่งบ้านเป็นสัมผัสของจริงดูกันให้ชัดๆสวยเวอร์ถูกเวอร์เจอกัน Home and Furniture Fair สิบแปดถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่ Impact
ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
ผมชอบยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลเพราะช่วยป้องกันฟันผุดีต่อเหงือกและฟันช่วยลดกลิ่นปากได้โอเคเลย
ใช่ค่ะใช้เพียงเล็กน้อยก็หอมเย็นสดชื่นกลิ่นแตงโม
หอมเย็น double mint ด้วยโอเค
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียวยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ขอให้การงานรุ่งเรืองสาธุ
ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วยดีน่ากาบ้ามีวิตามิน บี สิบสอง สูงและมีกาบ้ายินดีด้วยคุณได้เลื่อนขั้นเป็นรองประธานบริษัทดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร
ทิวลิทูวินฟินเวอร์ทิวลิทูวินอร่อยฟินสองชิ้นสองบาทพิเศษยี่สิบสี่แถมสองถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้
โตโยต้าโปรใหญ่ใจสั่นเวอร์ซื้อรถลุ้นรถซื้อโตโยต้าทุกรุ่นวันนี้ลุ้นโตโยต้า จี อาร์ แปดสิบหก พร้อมของรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมสามร้อยรางวัลออกรถง่ายจัดเลยถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวมสิบห้าชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละหนึ่งเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ปิดป่าวันที่เจ็ดล่าเสียแป้งนาโนดยังไร้เงา ด้านตำรวจยันยังหลบหนีอยู่บนเขาบรรทัดส่งร้อยมือปราบพระการชำนาญป่าล่าตัว สี่วันแล้วล่ามือยิงครูเจี๊ยบยังไม่ได้เจ้าหน้าที่ตำรวจเผยพบเพ่นหนีออกนอกกรุงแล้ว ติดตามในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้หนึ่งทุ่มตรง
อยากหาก็เพราะรังแค
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
บัตร Be First Digital เอ ไอ เอส Point คู่ใจนักช็อปออนไลน์ ยิ่งช็อป ยิ่งได้ เอ ไอ เอส Point ใช้แลกสิทธิพิเศษมากมาย สมัครใช้รับ เอ ไอ เอส Point สมัครวันนี้ผ่าน Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ
ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
ของพวกเนี้ยไปซื้อมาจากไหน
ก็ช็อปที่ Shopee ไง
ลดใหญ่มาก
ถูกสุดแห่งปี โค้ดส่วนลด สองพัน โค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ ซื้อเลยที่
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart Rabbit Line Pay จากธนาคารกรุงเทพ ยาอมผสมกิเก้ตราไซทองช่วยขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ โคโดโมะคิสใหม่ลายดาบพิฆาตอสูร แบล็กซีดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำตราโปรทริว่า
ไหนอะนางเอกใครอะ
ใครใครหนอนางเอกหน้ามนโดนเมาส์
นางเอก โดนเมาส์
ว่า
บริหารเสน่ห์เก่งมาก
บริหารเสน่ห์
ก็ใครบริหารเสน่ห์เก่ง
ก็เขาก็จะบริหารเก่งอยู่แล้วไหมปกติใช่ไหม
ฮะส่วนใหญ่นางเอกก็ต้องบริหารเสน่ห์เก่งกันอยู่หรือไหม